瑕疵，你从未悔改过，我如何相信你没有瑕疵？
เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น ให้คำตอบข้ามาเถอะ ข้าเชื่อว่าเจ้ากับข้าร่วมมือกัน ทั่วทั้งดินแดนจะไม่มีใครต่อกรกับเราได้ งั้นก็สู้กันสักตั้งเถอะ ถังซานกล่าวคำนี้ออกมาอย่างไม่แยแส เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น เจ้าก็รู้อยู่ว่าข้าเป็นเทพเจ้า ทำไมยังเลือกที่จะสู้กับข้าอีก ถังซานตอบกลับ เป็นคนแล้วยังไง เป็นเทพแล้วยังไง เจ้าไม่รู้หรือว่าในโลกใบนี้ เรื่องบางเรื่องก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ มีคำพูดบางคำที่เจ้าอาจไม่เคยได้ยิน ข้าจะสอนเจ้าซะตอนนี้ เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น คืออะไร ถังซานกล่าวขึ้น ยอมเป็นหยกที่แหลกลาน แต่ไม่ขอเป็นกระเบื้องที่สมบูรณ์ เชียนเล่นเสี่ยวตะโกนขึ้น เจ้า สีหน้าของเชียนเล่นเสี่ยวเปลี่ยนไป รอยยิ้มเหือดแห้งไปอย่างสิ้นเชิง ท่วงท่าสง่างามที่ไม่อาจพรรณนาได้ เบ่งบานออกมาจากร่างของเธอ แรงกดดันที่เผยออกมาบนใบหน้า ทำให้เท้าของถังซานล่องลอยอยู่บนพื้น ถ้าไม่ใช่เพราะแรงสนับสนุนจากตีศูนย์เทพสมุทร เกรงว่าเขาคงต้องเซถอยหลังไปแล้ว ประกายแสงสีทองเป็นชั้นๆ ปรากฏขึ้นบนผิวของเชียนเล่นเสี่ยว ราวกับม่านหมอก ทันใดนั้น เชียนเล่นเสี่ยวก็กลายเป็นเหมือนแกนกลางของฟ้าดิน ความรู้สึกที่พลังแห่งฟ้าดินหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ให้ความรู้สึกว่าทุกส่วนของเชียนเล่นเสี่ยวที่อยู่ตรงหน้าถังซานไม่ใช่ของจริงอีกต่อไป ถังซานกล่าวขึ้น นี่คือพลังของเทพเจ้างั้นหรือ เมื่อสัมผัสได้ถึงแรงกดดันจากความแข็งแกร่งมหาศาลแห่งฟ้าดิน ถังซานรู้สึกถึงความไร้เรี่ยวแรงจากเบื้องลึกของหัวใจ เพียงแค่ลมปราณก็สร้างแรงกดดันมหาศาลได้ขนาดนี้ พลังของเทพเจ้าไปได้สูงถึงแค่ไหน เกินกว่าที่จะคาดคิดได้ เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น ถังซาน เจ้าคิดหรือว่าวันนี้ เจ้าอยู่ต่อหน้าข้า แล้วจะหนีรอดไปได้ ถังซานตอบกลับ เจ้าไม่เข้าใจที่ข้าพูดหรือไง ยอมเป็นหยกที่แหลกลาน แต่ไม่ขอเป็นกระเบื้องที่สมบูรณ์ ถังซานไม่ได้คิดจะหนี ต่อให้ต้องตาย ถังซานจะไม่อ่อนข้อเป็นพวกขี้แพ้ พ่อของข้าเคยสอนข้าว่า ลูกผู้ชายต้องไม่ก้มหัวให้ใคร เชียนเลื่อนเสี่ยวกล่าวขึ้นใครให้เจ้าก้มหัวกันล่ะ เจ้าฟังที่ข้าพูดไม่รู้เรื่องหรือไง ข้าต้องการเพียงให้เจ้าร่วมมือกับข้าไม่ใช่ให้เจ้ายอมจำนนให้กับข้า ถังซานกล่าวขึ้นการละทิ้งศรัทธาของตัวเองจะแตกต่างอะไรกับการยอมจำนน หากเป็นเจ้าเจ้ายอมละทิ้งญาติเพื่อนพ้องบ้านเกิดเมืองนอนและทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพวกเราไหมล่ะ ชีวิตคือสิ่งที่ข้าต้องการความยุติธรรมคือสิ่งที่ข้าต้องการ ทั้งสองสิ่งไม่สามารถหาได้ในเวลาเดียวกันดังนั้นจงเลือกความยุติธรรมและสละชีวิต เชียนเลิ่นเสี่ยวกล่าวขึ้นเจ้า ในที่สุดความโกรธภายในใจของเชียนเลิ่นเสี่ยวก็ปะทุขึ้น และในตอนนี้เองถังซานก็ชิงลงมือก่อนแล้ว ถังซานกล่าวขึ้นดูนี่ ถังซานหยิบยกประโยคนี้ขึ้นมาดึงพลังงานของตัวเองขึ้นสู่จุดสูงสุดทันที เขาก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าตีศูนย์เทพสมุทรแทงตรงไปที่หน้าอกของเชียนเลิ่นเสี่ยวในเวลาเดียวกันกับที่ตีศูนย์เทพสมุทรพุ่งออกมาตาตีศูนย์เทพสมุทร บนหน้าผากของถังซานเปล่งประกายแสงสีทองออกมา ส่องไปยังหัวใจแห่งเทพสมุทร แสงทอง ส่องประกายในชั่วพริบตา พลังแห่งเทพสมุทรพุ่งพ่านอย่างเต็มที่ มองดูเหมือนเป็นการโจมตีที่เรียบง่ายแต่ถังซานทุ่มเทพลังทั้งหมด ของเขาลงไป ถังซานส่งกำลังด้วยขาซ้าย แรงระเบิดกระจายออกไปทันที คลื่นพลังงานอันทรงพลังไหลมาบรรจบกันที่ใบมีดของตีศูนย์ กลุ่มแสงสีทองระเบิดออกจากใบมีดแทบจะทันที อากาศโดยรอบตีศูนย์เทพสมุทรเกิดการบิดเบี้ยวราวกับงูน้ำพลังทั้งหมด ถูกถังซานควบคุมให้เกิดการควบแน่นเป็นเส้นบางๆ การโจมตีนี้เป็นการระเบิดพลังสูงสุดของถังซาน ไม่ใช่ทักษะวิญญาณแต่เหนือกว่าทักษะวิญญาณ ในขณะเดียวกันที่ทำการโจมตีวิญญาณยุทธจักรพรรดิเงินคามก็ถูกปลดปล่อยออกมาตีศูนย์เทพสมุทรสีทองอลามยังถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกัน ความแข็งแกร่งระดับเทพนั้นแข็งแกร่งเพียงใดถังซานไม่อาจรู้ นับตั้งแต่ที่ลมปราณของเชียนเลื่อนเสี่ยวถูกปลดปล่อยออกมาเขาก็รู้แล้วว่าการต่อสู้ครั้งนี้สำหรับเขาแล้วอาจเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย โอกาสในการหนีรอดมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มีเพียงทุ่มสุดกำลังจึงจะมีโอกาสชนะ ดังนั้นถังซานจึงไม่ลังเลที่จะปลดปล่อยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาออกมาเตรียมตัวสู้จนตัวตายเชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้นเป็นเพียงมนุษย์คิดสั่นคลอนพระเจ้าเจ้ายังไม่ได้สติอีกหรือ เชียนเล่นเสี่ยวก็ก้าวออกไปข้างหน้าเช่นกัน เมื่อเผชิญหน้ากับใบมีดของตีศูนย์เทพสมุทรเธอไม่มีท่าทีถอยหนีแม้แต่น้อย เชียนเล่นเสี่ยวยกมือขวาขึ้น ฝ่ามือที่เต็มไปด้วยแสงสีทองขวาเข้าไปที่ใบมีดตีศูนย์เทพสมุทรในตอนที่มือขวาของเชียนเล่นเสี่ยวสัมผัสกับแสงทองบนใบมีดของตีศูนย์เทพสมุทรชั้นของรัศมีแสงสีทองไหลเข้าสู่ฝ่ามือของเชียนเล่นเสี่ยวทันทีทำให้ฝ่ามือของเธอ ดูโปร่งใส ราวกับว่ามันควบแน่นจากพลังงานอย่างสมบูรณ์ แสงสีทองที่ระเบิดออกมาจากตีศูนย์เทพสมุทร เมื่อปะทะเข้ากับฝ่ามือของเชียนเล่นเสี่ยว ราวกับว่ามันละลายลงไป ไม่มีพลังงานใดโจมตีตีศูนย์เทพสมุทร ถังซานสัมผัสได้ว่าตีศูนย์เทพสมุทรยังคงเต็มไปด้วยพลังแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไร ก็ไม่สามารถขยับอาวุธเทพนี้ไปข้างหน้าได้แม้แต่นิดเดียว ตอนนี้เชนเล่นเสี่ยวยังไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธแม้แต่น้อย ความห่างชั้นคำนี้ผุดขึ้นในใจของถังซานแต่ความตั้งใจในการต่อสู้ของเขา ยังไม่ลดลงแม้แต่น้อย หากคู่ต่อสู้ระดับเทพจัดการได้ง่ายๆก็คงจะแปลกประกายสีฟ้าทองแผ่ออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของถังซานราวกับวงรัศมีแสง มันกระจายไปยังช่องว่างระหว่างเขากับแชนเล่นเสี่ยว แสงสีฟ้าทองที่พุ่งพ่านกลายเป็นลำแสงมหึมาสีฟ้าทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่ว่า ในขณะที่ลำแสงสีฟ้าทองนี้พุ่งขึ้น ในเวลาเดียวกันกับที่พลังงานภายในร่างกาย ของถังซานเพิ่มสูงขึ้น ภายใต้แสงสีฟ้าทองนั้น เกิดแสงสีทองที่แรงกล้ายิ่งกว่าสว่างไสวขึ้น รูปร่างของแสงสีทองนั้นคือทูตสวรรค์หกปีกตัวเล็กๆสลาย ในเวลาถัดมาลำแสงสีฟ้าทองเปลี่ยนเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์จากนั้นก็กลายเป็นจุดแสงสีทองเล็กๆราวกับดวงดาวมากมายนับไม่ถ้วนหลังจากรวมตัวเข้าด้วยกัน มันก็จางหายไปทันที เขตแดนย่างเงินคามของถังซานก็จางหายไป เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น ไม่มีประโยชน์หรอก ข้าสามารถปัดเป่าเขตแดนที่ไม่ใช่เขตแดนของพระเจ้าได้ ถังซาน แม้ว่าข้าจะยอมรับว่าเจ้าแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เหนือกว่าที่ข้าประเมินไว้ แม้พลังวิญญาณของเจ้าจะทะลุระดับ เก้าสิบเก้า แต่เจ้าก็ยังเป็นเพียงมนุษย์ จะเอาชนะข้าได้ยังไง อาวุธเทพนี้ก็ไม่เลว แต่น่าเสียดาย ผู้ที่ครอบครองมันไม่ใช่มือของเทพเจ้า ต่อให้ไม่ใช่มือของเทพเจ้า อาวุธเทพสมุทรก็ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะแตะต้องได้ ถังซานคำรามเสียงดัง มือซ้ายของเขาคว้าไปที่ตีศูนย์เทพสมุทรทันที ก่อนหน้านี้ถังซานอาศัยเพียงมือขวาในการถือตีศูนย์เทพสมุทรเพื่อที่จะใช้มือซ้ายของเขาเพื่อปลดปล่อยทักษะในการสนับสนุนอื่นๆ นับตั้งแต่ต่อสู้กับวิญญาจารย์ นี่เป็นครั้งแรกที่ถังซานถืออาวุธเทพชิ้นนี้ด้วยมือทั้งสองข้าง ขณะนี้พลังภายในระเบิดออกมาอย่างสมบูรณ์ ในเวลาเดียวกัน แสงสีเหลืองปะทุออกจากกระดูกแขนซ้ายของถังซานหลั่งไหลเข้าสู่ตีศูนย์เทพสมุทร เชียนเล่นเสี่ยวรู้สึกว่าพลังจากตีศูนย์เทพสมุทรเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าในเวลาชั่วพริบตา แม้ว่าเธอจะเป็นเทพทูตสวรรค์ ตอนนี้ก็ไม่อาจต้านทานตีศูนย์เทพสมุทรได้ ถูกพลังงานมหาศาลนั้นกระแทกลอยออกไป ในเวลาเดียวกัน แสงสีทองบนตีศูนย์เทพสมุทรซึ่งถูกยับยั้งไว้ก็ระเบิดออกมาในช่วงเวลานี้ทำให้มือขวาของเชียนเล่นเสี่ยวถูกเบี่ยงขึ้นไป แม้ว่ามันจะไม่ทำให้เชียนเล่นเสี่ยวได้รับบาดเจ็บ แต่มันก็ยังเผยให้เห็นหน้าอกของเชียนเล่นเสี่ยว โอกาสดีเช่นนี้ถังซานจะปล่อยไปได้อย่างไร เขารีบพุ่งตามไปข้างหน้าทันที ร่างกายของเขาก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกับตีศูนย์เทพสมุทรพุ่งไปอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน แสงสีฟ้าที่ดูแปลกประหลาดไหลออกจากแขนขวา สู่ตีศูนย์เทพสมุทรทำให้ตีศูนย์ที่เดิมเป็นสีทองกลายเป็นสีทองน้ำเงินฟ้าสามสี เสียงดังกึกก้องที่ดังขึ้นอย่างกระทันหันสายฟ้าสามสีรุนแรงอย่างไม่มีที่เปรียบระเบิดออกจากใบมีดหลักของตีศูนย์ โจมตีเข้าไปอย่างหนักหน่วงที่หน้าอกของเชียนเล่นเสี่ยว ร่างของเชียนเล่นเสี่ยวเต็มไปด้วยชั้นของสายฟ้าสีทองน้ำเงินฟ้า เธอถูกเหวี่ยงลอยขึ้นไปอย่างควบคุมไม่ได้ ความรู้สึกชาทำให้เธอรู้สึกเป็นอัมพาต อย่างไรก็ตามระดับพระเจ้าก็ยังเป็นระดับพระเจ้า การทุ่มโจมตีสุดกำลังของถังซาน บวกกับมังกรคามอัศนีบาทพิฆาตที่ปล่อยออกจากตีศูนย์เทพสมุทร ภายใต้การควบคุมแรงโน้มถ่วงทำให้ตีศูนย์เทพสมุทรหนักถึงหนึ่งล้านแปดหมื่นจิน กลับทำได้เพียงทำให้เชียนเลื่อนเสี่ยวกระเด็นกลับไป ไม่อาจแทงทะลุเธอได้ ภายใต้ความประมาทของคู่ต่อสู้ในที่สุดก็ทำให้ถังซานมีโอกาส เขาเข้าใจดีว่าการเผชิญหน้ากับพลังระดับเทพอย่างเชียนเลื่อนเสี่ยวโอกาสอาจหายวับไป อาศัยเพียงทักษะของเขาแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะโจมตีเธอ ดังนั้นในช่วงเวลาที่เขายังควบคุมคู่ต่อสู้ได้ ถังซานจึงใช้ทักษะการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาทันที ถังซานหมุนตัวกลางอากาศแสงเทพสมุทรหลั่งไหลสู่ตีศูนย์เทพสมุทรอย่างไม่หยุดยั้ง แสงสีทองที่ลึกล้ำทำให้อาวุธเทพชิ้นนี้ ดูมีมนต์ขลังขึ้นมาทันที ในเวลาต่อมาตีศูนย์เทพสมุทรก็พุ่งออกมาจากมือของเขา ไล่ตามร่างของเชียนเล่นเซียว นั่นคือทักษะที่สามของตีศูนย์ทองสิบสามง่ามหนึ่งไปไม่หวนกลับ ในเวลาเดียวกับที่ตีศูนย์พุ่งออกไป ขาแมงมุมแปดหอกที่อยู่ด้านหลังของถังซาน ก็ปล่อยลำแสงสีทองออกมาแปดสายไล่ตามเชียนเล่นเซียว เชียนเล่นเซียวไม่คาดคิดว่าถังซานจะโจมตีเธอด้วยวิธีการเช่นนี้ สิ่งที่ทำให้เธอเป็นอัมพาตไม่ใช่พลังจากสายฟ้าจากมังกรคามอัศนีบาทพิฆาต แต่เป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์จากตีศูนย์เทพสมุทรภายใต้การปะทุของตีศูนย์เทพสมุทร การโจมตีนี้เข้าใกล้กับความแข็งแกร่ง ระดับพระเจ้าอย่างไร้ขีดจำกัดแล้วการโจมตีแบบลุกคืบของถังซานนั้นไม่อาจจัดว่าไม่เร็ว แต่ปฏิกิริยาระดับเทพของเชียนเล่นเซียวจะช้าได้อย่างไร ร่างกายกระเด็นกลับไป ตาทูตสวรรค์บนหน้าผากของเธอสว่างขึ้น ปีกยักษ์หกปีกกลางออกจากด้านหลังของเชียนเล่นเซียว ในช่วงเวลานี้เองปีกสีทองของเชียนเล่นเซียวสลายสายฟ้าทั้งหมด บนร่างของเธอ ในมือของเธอปรากฏกระบี่ยาวสีทองแพรวพราวกระบี่ยาวปรากฏขึ้น ในช่วงเวลาที่ตีศูนย์เทพสมุทร มาถึงตรงหน้าเธอพอดี เสียงระเบิดดังกึกก้อง ร่างของเชียนเล่นเซียวบินย้อนกลับมาอีกครั้ง กระบี่ยาวในมือของเธอเสียบเข้าไประหว่างใบมีดหลักและใบมีดรองของตีศูนย์เทพสมุทรพอดิบพอดี นับตั้งแต่ที่ถังซานได้เรียนรู้ทักษะทั้งสามของตีศูนย์ทองสิบสามง่าม เชียนเล่นเซียวเป็นคนแรกที่ยับยั้งมันได้ แต่ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นเร็วเกินไป แม้กระบี่ทูตสวรรค์ของเชียนเล่นเซียวจะปรากฏขึ้นทันเวลาแต่ทักษะหนึ่งไปไม่หวนกลับนั้นรุนแรงเพียงใด แสงสีทองพาดผ่านไปยังด้านข้าง เปิดผิวหนังที่แขนซ้ายของเชียนเล่นเซียวเลือดสดๆสีทองไหลออกมาทันที มีเพียงอาวุธเทพที่แท้จริงเท่านั้นที่จะทำอันตรายต่อเชียนเล่นเซียวที่อยู่ในระดับพระเจ้าได้ เมื่อเห็นเชียนเล่นเซียวกระเด็นออกไปไกล ถังซานจึงหันหลังกลับโดยไม่ลังเล ลำตัวแนบชิดกับพื้นบินกลับเข้าไปในป่าซิงโต ในที่สุดตีศูนย์เทพสมุทรก็สว่างขึ้น น้ำหนักก็กลับมาที่ หนึ่งแสนแปดพัน จิน แสงสีทองสุกใส ก็จางหายไป และกลับมาเป็นสีดำอีกครั้ง ร่างของเชียนเล่นเซียวหยุดนิ่งอยู่กลางอากาศ ตวัดกระบี่ทูตสวรรค์ในมือตีศูนย์เทพสมุทรก็หล่นลงมาที่ฝ่ามือซ้ายของเธอ สำหรับเธอซึ่งอยู่ในระดับพระเจ้าน้ำหนัก หนึ่งแสนแปดพัน จินแม้จะหนักมากแต่ก็ไม่เหลือบากว่าแรง เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้นดีดีนักหน้าถังซานตอนนี้แม้แต่อาวุธเทพเจ้าก็ไม่มีแล้วจะเอาอะไรมาต่อกรกับข้า เชียนเล่นเสี่ยวไม่ได้ไล่ตามถังซานในทันที แต่กลับมองดูตีศูนย์เทพสมุทรที่กลายเป็นสีดำแต่หนักหน่วงอยู่ในมือของเธอ เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้นถังซานนะถังซานเจ้าไม่ใช่วิญญาจารย์ที่เทพเจ้าโปรดปรานหรอกหรือ สูญเสียอาวุธเทพนี้ไป พระเจ้าของเจ้าจะโปรดปรานเจ้าอยู่ไหม ตีศูนย์เทพสมุทรในมือของเธอนั้นถือเป็นสมบัติล้ำค่าเช่นเดียวกับชุดเกราะทูตสวรรค์หกชิ้นของสำนักวิญญาณยุทธเป็นของสำคัญสำหรับเทพเจ้าหากไม่มีมัน เป็นไปไม่ได้ที่ถังซานจะสืบทอดตำแหน่งเทพสมุทร เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น ยอมเป็นหยกที่แหลกลานแต่ไม่ขอเป็นกระเบื้องที่สมบูรณ์ถังซานไม่เสียทีที่เจ้าเป็นผู้ชายที่ข้าเลือกจริงๆเชียนเล่นเสี่ยวมองไปในทิศทางที่ถังซานหายตัวไป ใบหน้าของเธอแสดงรอยยิ้มที่ซับซ้อน เมื่อนึกถึงความโกรธเกรี้ยวของถังซานก่อนหน้านี้ หัวใจของเธอสั่นไหวอย่างอดไม่ได้ ปีกสีทองแพรวพราวทั้งหก บนร่างของเชียนเลื่อนเสี่ยวกางออก แสงสว่างวาบ ร่างของเชียนเลื่อนเสี่ยวราวกับดาวตกสีทองเคลื่อนผ่านป่าซิงโต ถังซานไม่สามารถสัมผัสได้ถึงลมปราณของเชียนเลื่อนเสี่ยวผ่านทางพลังจิตสำรวจ แต่เชียนเลื่อนเสี่ยวจะไม่สามารถล็อกเป้าไปที่ถังซานได้อย่างไร ขนาดบินเชียนเล่นเสี่ยวก็พึมพำกับตัวเอง ชีวิตคือสิ่งที่ข้าต้องการ ความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ข้าต้องการ ทั้งสองสิ่งไม่สามารถหาได้ในเวลาเดียวกัน ดังนั้นจงเลือกความยุติธรรมและสละชีวิต ถังซานนะถังซาน อย่าบอกนะว่าเจ้าถูกกำหนดให้เป็นดาวข่มในชีวิตของข้า เชียนเล่นเสี่ยวตั้งเป้าไปที่ถังซานมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เธอต้องตกใจเมื่อพบว่าสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเธอกลับไม่ใช่ถังซาน แต่เป็นหญ้าเงินคามกระจุกหนึ่ง เชียนเล่นเสี่ยวถือตีศูนย์เทพสมุทรและกระบี่ทูตสวรรค์ร่อนลงไปข้างหน้าหญ้าเงินคามที่ก่อตัวเป็นรูปร่างมนุษย์ เชียนเล่นเสี่ยวไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ เธอที่เป็นถึงทูตสวรรค์หลังจากเธอถูกถังซานทำให้บาดเจ็บ ยังถูกเขาหลอกเข้าอีก ถังซานสามารถหลบหนีจากการกำหนดเป้าหมายผ่านพลังจิตของเธอ นี่อยู่เหนือความคาดหมายของเชียนเล่นเสี่ยว แต่มันก็ทำให้เชียนเล่นเสี่ยวรู้สึกเหมือนแมวไล่จับหนู เมื่ออยู่ในช่วงวิกฤต เมื่อถังซานเข้าไปในป่า ก็รีบปลดปล่อยเขตแดนหญ้าเงินคามออกมาทันที และขยายขอบเขตไปจนถึงระดับสูงสุด วิวัฒนาการขั้นสุดของเขตแดนหญ้าเงินคามปรากฏออกมา ธรรมชาติไร้ขอบเขตและมหาสมุทรร้อยชลธีแสดงออกมาพร้อมกัน หลังจากดูดซับพลังงานจากหญ้าเงินคาม ถังซานก็กลับคืนสู่สภาวะสูงสุด วิธีที่ถังซานสับขาหลอกเชียนเล่นเสี่ยวก็คือ คือการเปลี่ยนลมปราณของเขาให้เหมือนกับหญ้าเงินคาม และทำให้ลมปราณของหญ้าเงินคามแข็งแกร่งขึ้นในทันที ใช้วิธีนี้เพื่อหลบหนีจิตสำรวจของเชียนเล่นเสี่ยว ในขณะเดียวกัน เขาใช้หญ้าเงินคามจำลองลมปราณของเขาหลบหนีไปอีกทิศทางหนึ่ง ถังซานอาศัยทักษะการบินของกระดูกขาขวาของจักรพรรดิเงินคาม บินเลียบพื้น วิธีการหลบหนีของถังซานนั้นเรียบง่ายและระแวดระวังอย่างยิ่ง นอกจากอาศัยทักษะกระดูกขาขวาของจักรพรรดิเงินคามแล้ว ถังซานยังใช้ประโยชน์จากเขตแดนย่าเงินคามจำกัดลมปราณของตัวเองไว้อย่างสมบูรณ์ จากนั้นใช้ทักษะอำพรางตัวจากเกาะกำบังหันให้ ปิดบังร่างกายของตัวเองท่ามกลางป่าซิงโต และการป้องกันที่หลากหลาย ต่อให้เป็นเชียนเล่นเซียวก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ประเด็นสำคัญคือเชียนเล่นเสี่ยวมั่นใจมากเกินไป แม้ว่าถังซานจะใช้ตีศูนย์เทพสมุทรทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ แต่เธอก็ยังไม่ถือว่าถังซานเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเธอ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เชียนเล่นเสี่ยวจะไม่ประมาทไม่ได้แล้ว เธอยืนอยู่หน้าย่าเงินคามที่อยู่ในรูปร่างมนุษย์ ปักตีศูนย์เทพสมุทรลงไปบนพื้น มือกดลงไปบนหน้าผาก รัศมีแสงสีทองแผ่กระจายออกไป โดยมีร่างของเธอเป็นศูนย์กลาง ครั้งนี้เธอไม่ได้เพียงใช้พลังจิตสำรวจ แต่ใช้จิตสัมผัสแห่งเทพสำรวจ ทั่วทั้งป่าซิงโต เพื่อค้นหาร่องรอยของถังซาน แสงสีทองกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังแห่งเทพทูตสวรรค์ ใช้เวลาเพียงอึดใจ ก็สำรวจได้ทั่วทั้งป่าซิงโต เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น เป็นไปได้ยังไง ในตอนที่มือละออกจากหน้าผาก หลังจากสำรวจป่าซิงโตเสร็จสิ้น เชียนเล่นเสี่ยว ก็อดไม่ได้ที่จะพูดคำนี้ออกมา ด้วยความประหลาดใจ แม้ว่าเธอจะสำรวจผ่านจิตสัมผัสแห่งเทพ แต่เธอก็ยังไม่พบร่องรอยของถังซาน เชียนเล่นเสี่ยวมั่นใจว่าถังซานยังคงอยู่ในป่าซิงโต เขาไม่น่าจะออกไปจากป่าซิงโต ได้เร็วขนาดนี้ เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น ได้ ไม่ว่ายังไง เจ้าก็ยังอยู่ในป่าซิงโต ไม่ใช่หรือ เจ้าอาศัยทักษะของเทพสมุทรและเขตแดนย่างเงินคาม เพื่อซ่อนตัวจากข้า ได้ แล้วข้าจะคอยดู ข้าอยากจะเห็นว่าเจ้าจะออกจากที่นี่ไปได้ไหม ตราบใดที่เจ้าออกจากป่าซิงโต ไม่มีลมปราณของย่าเงินคาม คอยปกป้องเจ้า เจ้าจะหนีจากการกำหนดเป้าหมาย ด้วยจิตสัมผัสแห่งเทพของข้าได้ยังไง เชียนเล่นเสี่ยวตัดสินใจแล้วว่า ทันทีที่ถังซานปรากฏตัวขึ้น ภายใต้จิตสัมผัสแห่งเทพของเธอ เธอจะไม่ให้ถังซานมีโอกาสหนีไปอีก ตั้งแต่ที่เชียนเล่นเสี่ยวทำการสำรวจครั้งแรก ถังซานก็รู้ตัวแล้วว่า มีแสงสีทองแปลกประหลาด กวาดผ่านเกาะกำบังหันให้ ร่างของถังซานนิ่งสนิท คานแนบชิดไปกับพื้น รอให้จิตสัมผัสแห่งเทพ กวาดผ่านไปอย่างเงียบๆ เขาผู้ซึ่งครอบครองเขตแดนย่าเงินคาม ย่อมรู้ว่าเชียนเล่นเสี่ยวกำลังทำอะไร เนื่องจากเขาก็ใช้วิธีนี้เช่นกัน เพียงแต่เขา รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าการสำรวจผ่านจิตสัมผัสแห่งเทพของเชียนเล่นเสี่ยวนั้น แข็งแกร่งกว่าการสำรวจผ่านเขตแดนย่าเงินคามของเขามาก โชคดีที่ถังซานมักจะปลดปล่อยเขตแดนย่าเงินคามอยู่ตลอด ดังนั้นลมปราณของเขาจึงหมุนเวียนอยู่ภายในตลอด บวกกับผลการอำพรางตัว ด้วยเกาะกำบังหันให้ จึงหลบเลี่ยงการสำรวจผ่านจิตสัมผัสแห่งเทพได้ เพียงแต่ถังซานยังแอบคร่ำครวญเนื่องจากสิ่งที่เชียนเล่นเซียวคิดได้ เขาก็ย่อมคิดได้เช่นกัน แม้ว่าจะมีช่วงเวลาในระหว่างการสำรวจด้วยจิตสัมผัสแห่งเทพ ใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานี้ ถังซานพยายามที่จะออกไป รอบนอกป่าซิงโต แต่เมื่อเขาไปถึงชายป่าเข้าจริงๆ เขาก็พบว่าเขาไม่สามารถออกไปได้ เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีคลื่นแห่งจิตสัมผัสแห่งเทพพัดผ่านเขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อพัดผ่านออกไป นอกป่าซิงโต จึงค่อยๆหายไป เขารู้ดีว่าตราบใดที่เท้าข้างหนึ่งของเขาก้าวออกจากป่าซิงโต เชียนเล่นเซียวจะพบเขาในทันที ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้ โปรดเขียนลงในช่องความคิดเห็น และลาก่อน เจอกัน อี พี หน้าครับ ไม่ต้องระลึกถึง Tang Gui